Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to VPIM Channel สวัสดีแขกกับพบกับบุมกับบองค่ะ
เบื่อมากนี่คุณกำลังทำอะไร เพลงอะไร
เพลงของ VKL
อ๋อโอเค VKL นี่เราเป็นคนเลือกนี่
ใช่อ้าวพอตัวเองเลือกแล้วมาบอกว่าเพลงอะไรอีกเหรอ
ก็เธอไม่บอกว่าเธอจะทำเพลงนี้ เราแค่บอกว่าบูมเอาเพลงนี้ใส่ใน list ให้หน่อย
ใช่บุมก็เลยกดเลย VKL นะคะเพลงบ่องนั่นเอง
ฆาตกร ได้ วันหนึ่งเราอาจจะเป็นก็ได้นะฆาตกร
ฆ่าเราเหรอ
ฆ่าเมีย
ดูภูมิใจเนาะเป็นฆาตกรฆ่าเมียนี่ดูภูมิใจเนาะ
ใช่ดิเพราะว่าผมได้ฆ่าคนที่สมควรตายไป
โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่านะฆาตกรครับผม
ทำยังไงไม่ให้โดน murder คงยากหน่อยถ้าเดินส rapper กูเก็บศัตรูไว้ closer
แบบมา
ทำยังไงให้
เก็บ
ขึ้นเลยอะ
รอดจาก murder ลองทำเหมือน
ศัตรูไว้ closer
Jack the Ripper เอาคำและ punchline ฆ่าอย่า slower ทำยังไงไม่ให้โดน murder เชื่อกูไต่จาก worker จงเป็น owner clear ที่ lawyer ทำยังไงก็ต้องโดน murder อย่าพูดสิทำตัว leader เหมือนกูเป็นขี้ดึงมา fucker ฆาตกรรม วงการนี้ไงก็ผูกพันพร้อมหรือยัง กูเขียนไว้ในพินัยกรรม ดูการกระทำอย่ามองแค่ดังที่มาต้องการให้ดัน คิดดีๆได้พอ SSV ปังอีดอกปังคุยมึงฟอร์เทรนได้เงินรถกูวงเวมันเงินเย็น
โอ้โห ชอบอ่ะ
ไม่อยู่ทุกเฟรมเลิกเล่นเกมกู end game ฆาตกรกูฆาตกรยังฆ่าไม่พอใช้ราปากคอเพลงยังไม่เปิดบัตรของมึงกูยังรอตอนมาและไม่สามารถ ignore You can lock me up forever.
เจ๋งนะ
Make a deal or gon' be murder. 2 week I'll make you for dinner. Don't be scared, it's just a murder.
แต่เขาแต่งตัวเป็นสายสืบนะ
You can lock me up forever. Make a deal or gon' be murder. 2 week I'll make you for dinner. Kill me if you can, I'm a murderer. Murderer, murderer, murderer. Kill me if you can, I'm a murderer. Murderer, murderer, murderer. Kill me if you can, I'm a murderer. Murderer, murderer, murderer. Kill me if you can, I'm a murderer. Murderer, murderer, murderer. Kill me if you can, I'm a murderer. ฆาตกรจากแดนยโสธรต้องไปเอาไปดองคนต้องการวงคอที่จะแอคละครนี่มันเทรนด์วอลไม่เอาอะมึงไปซักกระดอพิสไม่ได้ก็วอดีไม่ดีไม่ก็กูดอนทำเสร็จก็ดอนเกิดเหตุฆาตกรรมยังชิงบัลลังก์จริงแล้วหรือมีอะไรปิดบังไม่หาหลักฐานหรือฟังพยานผิดไหมที่กูฆ่ามัน
เอาไปดอง ทำเสร็จก่อนดอน
แม้มีคนนั้นยังตามตัวกูไม่ทันฆาตกรมีฆาตกรรมเชื่อมึงตายดีกว่ามีกรรมคุย
ไปไหนไปไหนไปไหน
You can lock me up forever. Make a deal or gon' be murder. 2 week I'll make you for dinner. Don't be scared, it's just a murder. You can lock me up forever. Make a deal or gon' be murder. 2 week I'll make you for dinner. Kill me if you can, I'm a murderer. Murderer, murderer, murderer. Murderer, murderer, murderer. Kill me if you can, I'm a murderer.
จากสายสืบเมื่อกี้มาเป็นคนร้ายปะ
Murderer, murderer, murderer. Kill me if you can, I'm a murderer. Murderer, murderer, murderer. Kill me if you can, I'm a murderer. Murderer, murderer, murderer. Kill me if you can, I'm a murderer.
เออ
ก็เป็นฆาตกรเนี่ย
อ่า
เฮ้ยเฮียเร็วไป
จบไปแล้วนะคะเพลงนี้ไปฟังความเห็นของพวกเราใน recap
ต้องไปอ่านเนื้อครับ เพราะว่าฟังยากมาก
โอเคค่ะ ตามมาค่ะ